สวัสดีครับผมนายเฉงเอาครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมของ ZEEKR ขอนแก่นครับ ซึ่งเป็นแห่งแรกในโซนภาคเหนืออีสานแบบนี้ บอกเลยว่าน่าสนใจมากมีการปรับเปลี่ยนงานออกแบบใหม่ ไม่เคยเจอ CI ใหม่แบบนี้มาก่อนแน่นอนครับ และครั้งนี้เราอยู่กับตัว ZEEKR 009 ซึ่งเป็นตัวอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ 2.1.1 ช่วงล่างดีขึ้นตึงตังขึ้น มีความย้วยโยนน้อยลงกว่าเดิม เดี๋ยวเราไปลองขับกันว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับไปเที่ยวตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ไปคาเฟ่สักเล็กน้อยว่า มีคาเฟ่ไหนอร่อยอร่อยน่าสนใจกันบ้างครับ ก็เชิงเที่ยวๆเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาที่โชว์รูมตอนเย็นนะครับว่าภาพรวมที่นี่เป็นยังไงบ้าง มีศูนย์ service อะไรบ้าง แล้วก็งานเปิดตัวของทาง ZEEKR ขอนแก่นครับ เดี๋ยวเราก็จะขับ 009 เที่ยวกันในตัวเมืองครับ ซึ่งตัว 009 แน่นอนว่าเราก็เคยรีวิวกันไปแล้วแหละ เป็นตัว 6 ที่นั่งครับ แต่อันเนี้ยเขาอัปเดตซอฟต์แวร์มาเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ซึ่งทาง ZEEKR ขอนแก่นเนี่ยเขาก็อัปเดตซอฟต์แวร์มาให้เราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา test กันสักหน่อยว่าตัว 6 ที่นั่งหลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขับไปเที่ยวสักหน่อย ซึ่งวันนี้ผมก็ดูคาเฟ่มา 2-3 ที่นะ ว่าที่ไหนอร่อยยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปส่องกันสายมัทฉะสายขนมมา เดี๋ยวเราไปกันครับมาแล้วก็มาลองขับกันสักหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ที่แรกก่อนก็คือ Good Bean นะครับ Good Bean Roastery นะ ก็จะเป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคนเยอะไหมวันนี้เสาร์อาทิตย์ด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็ขับอยู่ที่ 009 เป็นตัวอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า 009 ตัวก่อนหน้านี้ก่อนที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ช่วงล่างในโหมด Comfort เขาอะ จะมีอาการย้วยเยอะมากครับ ต้องคนขับเนียนๆเก่งๆจริงๆถึงจะลดอาการเมารถได้ แต่ถ้าคนยังไม่เคยขับรถไฟฟ้ามาก่อนแล้วมาขับ 009 ครั้งแรกเนี่ย และปรับเป็นช่วงล่าง Comfort เนี่ยบอกเลยว่าจะมึนรถง่ายมากครับ เขาเลยอัปเดตซอฟต์แวร์มาให้ใหม่ ให้ช่วงล่างมีความตึงตัง มีความ firm มากขึ้นกว่าเดิม แน่นอนว่าก็ถือว่าดีกับถนนเมืองไทยครับ แล้วก็เนี่ยตอนนี้คือเป็นช่วงล่างแบบ Comfort อยู่ ถ้าถามว่ามีความนุ่มไหม ถ้าเทียบกับ XPeng เทียบกับคันอื่น คันนี้ยังคงมีความนุ่มนวลมากที่สุด แล้วก็เนียนสุด แต่ถ้าถามว่าอาการย้วยอาการโยกเนี่ยน้อยลงไหม มันก็ดีขึ้นครับ แต่ก่อนถ้า Comfort น่ะแล้วก็มาเจอถนนที่มันตรงๆ บางทีมันจะมีอาการเด้งๆนิดหน่อย แต่พอเนี้ย ผมว่าเนียนขึ้นดีขึ้น แต่ถามว่ามัน firm แน่นเป๊ะเลยไหม อาจจะยังไม่ขนาดนั้นในโหมด Comfort ครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองโยกกันสักหน่อยไวๆนะครับ ว่าช่วงล่างเป็นไงจื๊บ เนี่ย ผมรู้สึกว่าดีขึ้นครับในการอัปเดตซอฟต์แวร์ตัว 2.1.1 เพราะว่าเขามีการปรับช่วงล่างให้มีความแน่นของตัวลมถุงลมดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ถือเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ZEEKR เขาก็พยายามปรับในเรื่องของการขับขี่ให้ดีขึ้นได้ในการอัปเดตซอฟต์แวร์ครับ และแน่นอนว่าถ้าเราปรับเป็นสปอร์ตล่ะ นี่พอปรับเป็นสปอร์ตปั๊บ แต่ก่อนเนี่ยโหมดสปอร์ตถือว่ามีความโอเคแล้วนะกับถนนเมืองไทย แต่พออันนี้ปรับสปอร์ตปั๊บ ผมว่ามัน firm ขึ้นนะเนี่ยลองโยกไปไว้ชืบ ชืบนี่ มันเป็นความ firm แบบ ยังไม่ตึงตังยังไม่กระด้างเกินไปครับ ซึ่งผมมองว่าก็เป็นการเหมาะกับรถสไตล์ของ ZEEKR ถ้าถามว่ามีความ firm เท่ากับ XPeng X9 ปรับสปอร์ตไหม ยังไม่ขนาดนั้น XPeng มันจะมีจุดอันหนึ่งที่ถ้าถนนไม่เรียบมันจะมีความตึงตัง แต่พอเนี้ย ZEEKR ถนนไม่เรียบยังเก็บรอยต่อถนนได้ดี ข้อได้เปรียบเสียเปรียบของมันก็คือการเซ็ตช่วงล่างแบบ ZEEKR ถ้าเจอถนนที่เป็นคลื่น มันก็ยังมีอาการยวบๆอยู่บ้าง แต่ของ XPeng ถ้าเจอถนนเป็นคลื่นมันจะไม่ยวบ แต่ XPeng จะเป็นข้อเสียในแง่ของเจอถนนแบบอย่างเงี้ยพื้นปูนอ่ะจะมีแรงสะท้านเข้ามามากกว่า แต่พอเป็น ZEEKR ปั๊บเจอพื้นปูนแบบที่ผมขับอยู่ตอนเนี้ยมันเก็บได้เนียนมากกว่านั่งสบายมากกว่า อันนี้แล้วแต่ชอบ แต่ถามว่าอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วช่วงล่าง เมารถน้อยลงไหม อันนี้ต้องบอกเลยครับว่าน้อยลงกว่าเดิม รวมถึงในเรื่องของอัตราการกินไฟ ก็มีการพัฒนาให้ประหยัดไฟมากขึ้นกว่าเดิมครับ แต่วันนี้เราขับในเมืองเป็นหลัก เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าอัตราการกินไฟในเมืองเนี่ยมันจะเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ถึงที่แรกนะครับ ที่ร้าน Good Beans Roastery นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟนะ นี่ก็จอดหน้าร้านเลย ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สายกาแฟก็แนะนำกันมานะครับ ผมก็ตามรอยกันมา ใครสนใจก็มาลองดูกันได้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่พอจอดรถอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่า 009 ของเราเนี่ยรถมันยื่นมากเลยนะแน่นอนว่าด้วยความที่มันยาว 5.2 เมตรนะครับทำให้เวลาจอดพวกนี้อาจจะต้องเผื่อไว้นิดหน่อยว่ามันจะมีระยะยื่นออกมา นี่เราเข้าไปข้างในกัน นี่ก็บรรยากาศในร้าน Good Bean Roastery นะครับ แน่นอนว่า วันนี้เรามาฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ ก็จะมีความชุ่มชื้นหน่อย แล้วก็ตัวร้านเขาก็ตกแต่งสวยใช้ได้นะ ข้างนอกเนี่ยคือเหมือนเขาเน้นกำแพงแบบปิดทึบทั้งหมด แต่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นตัวอาคารแล้วก็พวกโซนต้นไม้นะครับ มี outdoor ด้วย นี่สวยๆเลย ก็เป็นอีกจุดพักอันแรกนะครับที่เรามากันนะนี่ ซึ่งร้านนี้ก็ได้รับรางวัลเยอะมากนะครับผมนี่ Good Bean นะครับ ก็เด่นเรื่องกาแฟแหละเป็น Champion Talent ต่างๆ นี่นะครับที่ขอนแก่นก็จริงๆคาเฟ่ที่ขอนแก่นเนี่ย เยอะมากนะ ร้านแบบทั้งเล็กทั้งใหญ่แต่ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่อันนึง ในโซนของขอนแก่นเลยนะครับนี่ก็ใครสนใจก็ลองแวะกันได้เดี๋ยวเราไป สั่งเครื่องดื่มกันสักหน่อยครับ ดีนะวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นี่นะครับเมื่อกี้เราก็สั่งเมนูตัวนี้ไปนะ Husky Crown ครับเป็นชาใสกับตัวช็อกโกแลตนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ ก็วันนี้วันเสาร์อาทิตย์แต่คนก็ไม่ได้แน่นมากนะครับ ก็ถือว่าเที่ยวกันสบายเลยนี่มีน้องหมีตัวเบอร์เริ่มอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่อันนี้เป็นจุดแรกนะครับเดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มกัน เนี่ยครับก็จริงๆกาแฟเขาก็เด่นนะครับ แต่วันนี้เรากินมาหลายแก้วแล้ว ก็ ขอเริ่มด้วยช็อกโกแลตแล้วกันก็เป็นอีก signature หนึ่งของทางร้านนะครับ นี่การตกแต่งต่างๆ มีของขายด้วยนะ ของทาง Good Beans เองเลยครับนี่แล้วก็ ลองชิมนะครับ ตัวเมนู Husky Crown ของเขานะก็เป็นแบบชา light ๆใสๆนะครับ แต่ก็มีแบบฟองแล้วก็มีตัวช็อกโกแลตอยู่ข้างบน รสชาติเนี่ยผมว่ากำลังดีไม่หวานเกินไป แล้วก็มันแบบไม่ได้มีความเข้มแบบนมครับทำให้แบบกินช่วงเวลาเนี้ยกำลังดีครับเพราะว่าเมื่อเช้าผมไปกินกาแฟมาแล้ว แล้วก็วันนี้มาลองตัวชาของเขาแล้วกัน จริงๆเนี่ยไว้มีโอกาสผมมาลองกาแฟอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะร้านเนี้ยได้รางวัลมาเยอะมากในเรื่องของกาแฟครับมาก็ประมาณนี้สำหรับที่แรกในที่ Good Bean Roastery ครับก็ใครมาเที่ยวขอนแก่นก็มาลองดูกันได้นะ สถานที่ใหญ่กว่าที่คิดแล้วก็มีที่จอดรถด้านหน้าเยอะครับนี่มาลองดูกันได้ครับ อ๋อแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขาอัปเดตมาในตัวซอฟต์แวร์ 2.1.1 นะครับ ตัว 009 เนี่ยจะมีเป็นตัว Sentry Mode มาให้แล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ จะมีอยู่แค่ตัว ZEEKR X นะ ก็คือถ้าเราจอดอย่างนี้เสร็จเปิด Sentry ไว้ เวลามีคนมาเดินข้างๆนะ รถก็จะทำการบันทึกกล้องรอบคันไว้หมดเลยว่าใครมาชนรถเราไหมใครมาเปิดประตูโดนรถเราไหม ตัวรถก็จะบันทึกเข้าไปในส่วนของข้างในนะครับว่า มีการแจ้งเตือนอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าด้วยความที่รถ 009 เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็เวลาจอดตามที่จอดรถเนี่ย ถ้าในกรุงเทพแบบมันจะค่อนข้างแน่นมากๆเลยทำให้คนมาเปิดประตูโดนรถอะไรพวกนี้ค่อนข้างง่าย ก็จะมีหลักฐานไว้ในการเคลมต่างๆนะครับ ก็ เป็นข้อดีที่เขาอัปเดตตัวซอฟต์แวร์มาใหม่ทำให้กล้องรอบคันพวกนี้ สามารถบันทึกเพิ่มเติมได้ แล้วก็หลังจากอัปเดตใหม่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เหมือนเพิ่มเข้ามามั้งเวลาถอยจะเห็นมุมมองล้อหลังด้วยว่าแบบ มันอยู่ระยะประมาณไหนนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับรถที่มันใหญ่ขนาดนี้จะเห็นว่าเนี่ยล้อหลังมันเป็นยังไง แล้วพอเข้าเกียร์ด้านหน้า มันก็สลับเป็น ล้อหน้าให้ด้วยนะ นี่อันนี้ดีครับ นี่ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนมุมมองหน้าหลังเองได้นะครับ แล้วก็ปิดเสียง ปรับกันต่างๆได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ระบบช่วยจอด ก็มีมาให้เหมือนเดิมครับ ซึ่งระบบช่วยจอดของ ZEEKR 009 เนี่ย ดีกว่าตัว X ที่ผมใช้อยู่พอสมควร นี่เดี๋ยวเรามาถึงร้านที่ อีกร้านหนึ่งที่ค่อนข้างดังครับ From Scratch Bake Shop and Cafe นั้นเดี๋ยวเราไปดูเขาเพราะว่าเบเกอรี่เนี่ยอร่อยมาก มาคาเฟ่ที่ 2 ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเด่นเรื่องของพวกเบเกอรี่นะ ชื่อร้าน From Scratch ครับ ก็ร้านนี้ถือว่าค่อนข้างดังในขอนแก่นครับ คือหลายคนมากันเยอะมาก นี่เสาร์อาทิตย์ก็มีรถมาตลอดเลยนะ แล้วก็ที่จอดรถเนี่ยจะมีแค่ด้านหน้าตรงนี้ที่ใกล้ที่สุด แต่เขาก็มีที่จอดสำรองนะครับ ข้างๆเนี่ยก็สามารถเอารถไปจอดได้ นี่ผมโชคดีมาก ได้จอดข้างหน้าเลยนะครับทางนี้ก็เดี๋ยว เราเข้าไปดูข้างในกันครับเมนู ซึ่งที่เนี่ยเขาเด่นพวกเบเกอรี่พวกขนมนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มก็มีเหมือนกัน แล้วก็ร้านค่อนข้างใหญ่ครับ คือไม่ได้อึดอัดอย่างที่คิดนะครับนี่ ก็มีที่นั่งข้างๆข้างในนะครับผมแล้วก็ส่วนของตัวคาเฟ่ นี่แล้วก็ภาพรวมวันนี้เสาร์อาทิตย์คนก็จะมาเที่ยวเยอะนิดหนึ่งนะและเราก็ได้ขนมแล้วนะครับ นี่ก็มีตัว Black Forest นะครับ แล้วก็ตัว sourdough ที่เป็น banana cake นี่ก็เป็นร้านหน้าแบบ หน้าตาเป็นกล้วยอย่างนี้เลยนะจะมีเนยมาให้ด้วย แล้วก็เมกาโน่เย็นครับ ซึ่งวันนี้ร้านคนมาเรื่อยๆนะครับแต่ที่นั่งไม่ได้แน่นมากนะครับซึ่งถ้าหากเทียบกับพวกคาเฟ่ในกรุงเทพเนี่ย ถ้าเป็นร้านแนวเนี้ยผมว่าแน่นกว่านี้เยอะแต่พอเป็นขอนแก่นเนี่ยผมว่าก็ชิลๆดีนะพออยู่ต่างจังหวัดแบบเนี้ยรู้สึกว่า เวลาไปเที่ยวพวกนี้มันไม่ได้แออัดวุ่นวายอย่างที่คิดครับแล้วก็หน้าตาเมนูขนมนะครับที่ร้าน From Scratch นะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำแล้วกันใครชอบสายพวกเบเกอรี่ขนม แต่วันนี้มาของหมดค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับมีตัว Black Forest เป็นเชอร์รี่นะครับผมแล้วก็ ตัว Banana Bread ที่เป็น sourdough นะซึ่งร้านนี้ค่อนข้างเด่น sourdough ครับมีหลายเมนูที่หมดไปแล้วเราก็เลยได้ตัว Banana Bread อันนี้มาแทนนี่แล้วก็มาคาเฟ่ที่3นะครับร้านอิงมอแต่มันจะจอดรถ ออกจากตัวร้านประมาณ80เมตรครับแล้วก็เราลองดูซิระบบช่วยจอดของ009มันจะพอเห็นไหมนี่เห็นด้วยครับ อ่ะลองจอดซะหน่อย แล้วก็กดเริ่มจอด นี่ซึ่ง รถใหญ่ๆแบบนี้มีระบบช่วยจอดผมว่าก็ช่วยได้เยอะนะแล้วก็มันหาได้โดยที่ไม่ต้องมีรถ ขนาบข้างครับแล้วก็เห็นหมอนถนนข้างหลังด้วยเนี่ยเห็นตัวหมอนกันล้ออ่ะนี่นะในตัวจอเขา ใช้เวลาลองดูซิว่ามันจะนานแค่ไหนครับ เนี่ย09มันจะรู้สึกจอดง่ายกว่าตัว ZEEKR X ครับเพราะว่า กล้องรอบคันมันค่อนข้างเยอะกว่าแล้วก็ ระบบพวกนี้ผมว่ามันอัปเดตมาดีกว่าด้วยราคาที่อาจจะสูงกว่าด้วยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์มากกว่านิดหน่อย นี่จอดแล้วชึบเข้าไป ชึบ พอดีไม่ชนหมอนด้วยนะครับ นี่จอดเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็มาถึงร้านที่3นะครับวันนี้ก็พาเที่ยวคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าคาเฟ่ในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีที่เราไปเน้นกาแฟเนอะแล้วก็เบเกอรี่แล้วก็มาที่ร้านชาเขียวครับก็เป็นร้านอิงมอนะครับ Craft House ก็ร้านนี้จะเน้นในเรื่องของพวกมัทฉะผงมัทฉะที่เขานำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็ พวกเบเกอรี่ก็มีเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับพวกมัทฉะเหมือนกันแล้วก็ในเรื่องของสถานที่เนี่ยร้านนี้จะค่อนข้างตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นมีพื้นที่พอสมควร แต่เรื่องของที่จอดรถนะครับเท่าที่เรามาเนี่ยจะมีแค่ด้านหน้า2ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็เขาจะมีลานจอดรถขนาดกว้างใหญ่พอสมควรแต่เลยไปประมาณแบบ80เมตรครับไม่ไกลมาก มาแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูข้างในกันครับแล้วก็ที่ร้านนะครับเขาก็จะมีเมนูเยอะมากนะเกี่ยวกับพวกชาเขียวทั้งหมดนะครับทั้งพวก ceremonial ที่เป็นแบบชาร้อนชงแบบพิธีการของเขานะครับแล้วก็พวก clear มัทฉะหรือว่าเป็น coconut มัทฉะก็มีนะครับหรือเป็นมัทฉะลาเต้ต่างๆเยอะมากนะครับ เวลาทำการเนี่ยก็เปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ9โมงถึง6โมงแต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยเปิด10โมงถึง5โมง ก็ร้านภาพรวมนะครับก็มีเนี่ยมี outdoor ประมาณนี้ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับแล้วที่จอดรถ จะค่อนข้างเล็กนิดนึง แล้วก็พื้นที่ indoor outdoor เนี่ยก็วันนี้คนก็แน่นมากนะครับวันเสาร์อาทิตย์ นี่ข้างนอกก็จะมีสวนประมาณนี้ครับ ซึ่งวันนี้เราก็สั่งตัวเมนูเคลียร์มัทฉะมานะครับ ก็เป็นมัทฉะที่ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรไม่ได้ใส่นมอะไรครับ แต่ก็เน้นในเรื่องของความเพียวๆ แต่ถามว่ามีความเข้มไหมก็ถือว่าค่อนข้างเข้มนะ แต่ก็ไม่ได้ทานยากอย่างที่คิดครับ คือมันมีความแบบ มันไม่ได้แบบหนักจนกลิ่นแรงขนาดนั้น แต่ถามว่าถ้าคนไม่เคยกินมัทฉะเลยมาลองตัวเคลียร์มัทฉะก็อาจจะแอบทานยาก แต่ใครที่เป็นสายมัทฉะอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่า ทานง่ายกว่าที่คิดนะ ที่ผมเท่าที่คิดไว้คือบางที่เนี่ยเขาทำเคลียร์มัทฉะหรือเพียวมัทฉะอาจเข้มเหมือนกินหญ้านะครับ แต่อันนี้ถือว่าจัดการตัว กลิ่นตัวรสชาติได้หอม แล้วก็ผมว่าโอเคนะ อยากให้มาลองกัน ถ้าใครสายมัทฉะชาเขียว ร้านอิงหมอครับเฮานะครับ ก็ที่ขอนแก่นนะ ก็มาทานกันได้ตอนนี้เราก็ได้เมนูที่เราสั่งไปแล้วนะครับ ตัวเพียวมัทฉะของทางร้านนะครับ ก็ มีกลิ่นหอมพอสมควรครับ แล้วก็ว่าแบบเข้มนะ แต่ไม่ได้เข้มจนแบบทานยากเกินไป ผมว่ารสชาติเนี่ยดีครับ คนที่อยากลองเพียวมัทฉะผมว่าร้านนี้ ไม่ได้กินแบบยากอย่างที่คิด แล้วก็มีความหอม มีความละมุน ผมว่าโอเคครับ แล้วก็มีเมนูเยอะมากนะครับที่ร้านอิงมอตรงนี้นะนี่ใครสนใจหรือว่าสายมัทฉะก็ มาทานที่นี่กันได้ครับ ก็เป็นคาเฟ่3ที่หลักๆที่เราไปมาวันนี้นะครับ ก็มีทั้งสายกาแฟ สายขนมเบเกอรี่ที่ดังมากๆนะครับ แล้วก็เนยถั่วของเขาเนี่ยที่เราเคยเห็นกันพวกสาย healthy นิดนึงในร้าน From Scratch นะครับ ก็อันนั้นก็ถือว่าทุกคนน่าจะรู้จักกัน และก็แน่นอนว่าอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านสายชาเขียวนิดหน่อยนะครับ ร้านอิงมอนะ ก็เนี่ยลองดูครับ ใครมาเที่ยวขอนแก่นก็แวะ 3 คาเฟ่นี้หรือว่าแวะสถานที่เที่ยวอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายครับ แต่วันนี้ ฝนก็จะตกอีกแล้ว ไปโชว์รูมกันต่อครับ ทาง ZEEKR ขอนแก่นนะก็เปิดเป็นที่แรกๆในโซนอีสานนะครับที่แรกเลยนะ แล้วก็ในเครือของทางธนสิทธิ์ Distribution นะครับก็เคยดูแลของทาง Volvo มาก่อน ก็ยังดูแล Volvo อยู่ แล้วก็มาเปิดของทาง ZEEKR ขอนแก่นต่อนั่นเองครับ แล้วก็เป็น CI ใหม่ที่จะเป็นหน้าตาใหม่ของทาง ZEEKR Showroom ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็น ที่อื่นก็จะใช้โทนสีส้มอะไรแบบนี้สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับ แล้วก็ 009 วันนี้ที่เราขับกันก็อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ช่วงล่างอะไรต่างๆดีขึ้น ซอฟต์แวร์ในตัวรถดีขึ้น พวกกล้องรอบคันต่างๆ ฉลาดขึ้น แล้วก็ตัวรถหน้าจอหลักเนี่ย มีแสดงไฟเลี้ยวไฟเบรกเพิ่มเติมเข้ามาแล้ว รวมถึงการกินไฟที่เราขับในเมืองขอนแก่นมาภาพรวมคร่าวๆ กินไฟแค่ 18 กิโลวัตต์อาวร์ 100 กิโลเมตรเท่านั้นในโหมด Comfort หรือโหมด Normal ของเขาผสมกับสปอร์ตบ้างเล็กน้อย เพราะว่าถ้าขับในเมืองเนี่ย 009 จะใช้มอเตอร์ เดี่ยวเป็นหลักครับผม ถ้าเร่งแซงแล้วค่อยปรับเป็นมอเตอร์คู่ทำให้มันค่อนข้างประหยัดไฟพอสมควรครับป่ะเดี๋ยวเราไปโชว์รูมไปร่วมงานดินเนอร์กันตอนเย็นกันต่อครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โชว์รูม ZEEKR ขอนแก่นแล้วนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นงาน Grand Opening นะ ซึ่งอันนี้เป็น CI ใหม่ครับของทาง ZEEKR นะฮะ ซึ่งปกติเนี่ย ZEEKR ก่อนหน้านี้จะเป็นสีเทากับทองทองนิดนึงผสมกัน แต่พออันนี้เป็น CI ใหม่ปั๊บเขาเป็นสีส้มๆนะครับ เราจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเป็นสีโทนส้มดูวัยรุ่นขึ้นดูทันสมัยมากขึ้นเมื่อเทียบกับ CI ก่อนหน้านี้ครับทำให้นี้เป็นที่แรกในไทยที่ใช้ CI ใหม่ทั้งหมด และโชว์รูมของ ZEEKR ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในประเทศไทย จะเป็นโทนในแนวนี้หมดเลยครับ ก็ถือว่า พอมีภาพจำของแบรนด์ ZEEKR อยู่บ้างนะครับ ว่าคือตอนหน้านี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดว่า สีประจำแบรนด์เป็นสีอะไรยังไงบ้าง แต่พอครั้งนี้เขาอัปเดต CI ใหม่ทั่วโลก กลายเป็นทุกที่จะเป็นโชว์รูมที่เป็นแบบสีส้มแบบนี้ทั้งหมดแล้วครับ นี่ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับผมและผมชอบนะมันดูมีภาพจำชัดเจนมากขึ้นกับ ZEEKR ยุคก่อนๆนี่เดี๋ยวเรามาดูโชว์รูมกันสักหน่อยครับ นี่นะครับด้านหน้าเราจะเห็นว่าตัวโชว์รูมเนี่ย จะเห็นว่าสีส้มเข้ามาตัดกับสีเทาเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ดีไซน์มีความเล่นกระจก ใหญ่กว่า รุ่นแบบ CI ก่อนหน้านี้ทำให้มันมีสัดส่วนของกระจกเยอะกว่าเหมือนกับโชว์รูมที่จีนหลังๆ ก็จะเริ่มเป็นแบบนี้แล้วครับ และรถในตอนนี้ก็จะเป็น 009 กับ ZEEKR X แล้วก็ทางเข้ากระจกใหญ่แบบนี้ และมีโลโก้ตัว ZEEKR เล่นไฟ LED ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางครับ นี่เท่เลยนะผมว่าเขาบอกว่าที่จัดงานช่วงเย็นแบบนี้เพราะว่า ZEEKR เขาพยายามเน้นแสงสีในเวลากลางคืนเพิ่มเติมมากขึ้น ภาพรวมของแบรนด์นะก็จะมีความแบบสนุกสดใส วัยรุ่นแต่ก็มีความพรีเมียมเป็นแบบพรีเมียมยุคใหม่มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่ง CI ก่อนหน้านี้มันอาจจะดูแบบสีทอง ดูแก่ดูแบบไม่ทันสมัย แต่พอนี้เขาอัปเดตใหม่ขึ้นผมว่า ดูดีขึ้นครับ แล้วก็โชว์รูมในไทยก็เยอะขึ้นมากกว่าเดิมพอสมควรครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 12-13 แห่งแล้วนะครับผมทั่วประเทศไทยยังคงมี temporary showroom อย่างเช่นโชว์รูมชั่วคราวอยู่บ้าง แล้วก็จะเริ่มมีโชว์รูมแบบนี้ เยอะขึ้นนะครับอิงตามสถานที่แล้วแต่ ที่เขาจะจัดตั้งกันไป เช่นตัว ราชพฤกษ์ก็เป็นของ Primus นะครับผมก็จะมีโชว์รูมใหญ่ๆแบบนี้แหละ หรือว่าของ AAG เองก็มี รวมถึงอันนี้ของทางธนสิทธิ์นะครับ Distribution นะครับของทาง ZEEKR เนี่ย ก็จะเป็นเครือที่เขาดูแล dealer มี Volvo อยู่ในการดูแลของเขาด้วยนะครับ ก็ครั้งนี้มาร่วมมือกับทาง ZEEKR ก็เปิดเป็นตัวโชว์รูมใหญ่ และก็เป็น CI ใหม่ของทาง ZEEKR ด้วยเช่นเดียวกันครับ วันนี้ก็คนมาเยอะมากนะครับผม จัดที่ขอนแก่นครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่ามีคนดังๆ ผู้ใหญ่ของทางขอนแก่นก็มาร่วมงานกันค่อนข้างเยอะครับ นี่แล้วก็จัดงานกันแบบจัดเต็มเลยนะครับ เราดูข้างในกัน นี่เนี่ย มันก็มีความโปร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็เขาพยายามจัดให้เป็นแบบ feel gala dinner นิดนึงนะครับผมเป็น main course ต่างๆนะครับ นี่ เราจะเห็นไหมครับขนมนะมีโลโก้ ZEEKR ด้วย นี่ก็มาแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะเริ่มส่งมอบรถกันบ้างนะครับใน ZEEKR ขอนแก่นที่นี่แล้วก็มีคนจอง มาเป็น009ก็มี X ก็มีมาดูเช่นเดียวกันครับก็หวังว่าต่อจากนี้คนก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ZEEKR 7X เร็วๆนี้ก็เริ่มมีสเปคมาแน่นอนครับตอนนี้ก็แอบรู้อยู่แล้วนะว่ามีอะไรบ้างแต่เดี๋ยวยังเล่าไม่ได้ครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันช่วงเดือน 6 ว่า ZEEKR จะมีอะไรใหม่มาบ้างครับผมนี่ตอนนี้ก็ยังเน้นไปที่009เป็นหลักก่อนก็ประมาณนี้ครับในการมาเที่ยวขอนแก่นนะก็พาเที่ยวคาเฟ่ 2-3 ที่นะแล้วก็ขับตัว 009 ที่เป็นอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ก็มีอะไรหลายส่วนดีขึ้นช่วงล่างการจัดการไฟซอฟต์แวร์ฟีเจอร์โอเคขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ที่ ZEEKR ขอนแก่นก็เป็นของทางดูแลของทางธนาสิทธิ์ Distribution นะครับก็เปิดเป็นแห่งแรกในโซนอีสาน แล้วก็เป็นแห่งแรกที่เป็น CI ใหม่นะครับเป็น Official House ของทาง ZEEKR แล้วก็ถือว่ามีอัปเดตขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับแบรนด์ ZEEKR แบบนี้ ก็เป็นการพาชมคร่าวๆพาเที่ยวขอนแก่นเล็กน้อยเผื่อใครจะมาตามรอยคาเฟ่ทั้งกาแฟมัทฉะหรือว่าเบเกอรี่ครับก็เป็นการเที่ยวครั้งแรกในขอนแก่นที่ผมแบบขับลุยกันเองนะก็ในเมืองขับง่ายนะแต่แค่เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนอาจจะเยอะในบางที่นิดหนึ่งครับแต่ก็ถือว่าภาพรวมไม่ได้วุ่นวายอย่างที่คิดนะผมว่าเป็นเมืองที่น่าเที่ยวพอสมควรแล้วก็บินมาก็ได้ขับรถมาก็ประมาณ6ชั่วโมง7ชั่วโมงแล้วแต่การขับขี่ครับยังไงคลิปนี้ก็พาชมZEEKR ขอนแก่นคร่าวๆประมาณนี้ผมยังไงคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยครับผมนายขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ